ฝากสำเนียงเนาะเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาภรณ์ผู้ลำลอง มาวอนต่อ ฝากลูกหลานแหน่เด้อพ่อ ฝากลูกหลานแหน่เด้อแม่ หลานมาลำมื้อนี้ แม่นดีฮ้ายให้ซอยเชียร์ และอย่าให้หนูเด้อต่ำเตี้ย ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ทั่วแดน ให้ชูคำ และในหัวใจยังตอกย้ำ เป็นหมอลำย้อนใจมัก และแม้นสิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟนบ่ลาลาง ลุโตนบาง อย่าทายทอน รัตนาภรณ์ โอ้ย สิพาเจ้า
สวดๆ ครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มาอีกแล้วพี่น้องคะ มาพ้อกันกับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทั้งช่องยูทูบ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ คือมาดูแท้ปะสิว่าเนาะ มื้อนี้บ่อึดแต่แนวสิเว้าพี่น้อง มื้อนี้บ่อึดแต่แนวสิเบิ่ง บ่อึดแต่แนวสิไห้นะคะ น้ำตาไหลอยู่ตลอดว่าซั่น <laughs> บ่อึดแต่แนวสิเอามาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง ผู้ใดเห็นผู้ใดได้เบิ่งก็คือสิเป็นคือกันกับสาวน้ำยืน อยากเว้าอยู่เบิดมื้อถ้าเป็นแบบนี้ กับการติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับการติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง มาซอยเบิ่งคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืน มาติดตามคลิปวิดีโอ มาเบิ่งซอย มาแชร์ซอย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แชร์ไปเป็นกำลังใจเนาะ ทุกการเบิ่ง ทุกการแชร์พี่น้อง คือน้ำใจของพี่น้องที่แบ่งปันมา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องคะ เมื่อมีโอกาสได้รับ ก็ย่อมจะมี เฮาก็ต้องเป็นผู้ที่มีโอกาสให้คือกันพี่น้อง เมื่อมีโอกาสได้รับ บ่แม่นว่าสิรับอย่างเดียว แม่นบ่คะ ผู้ให้จะให้อย่างเดียว บ่แม่นพี่น้อง นี่ละสิคุยเรื่องนี้พี่น้อง ได้ฟังเสียงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้ำยืนมาคิดเห็นสิ่งนี้พี่น้อง มาคิดเห็น แม้ว่าการให้ หลายคนบอกว่าให้แบบบ่หวังผลตอบแทน แต่สาวน้ำยืนยังเชื่อว่ามือเฮามีสองมือ ถ้ามือหนึ่งเฮามีโอกาสได้เป็นผู้รับ มื้อหนึ่งเฮาก็มีโอกาสได้เป็นผู้ให้คือกันพี่น้อง หรือว่ามื้อหนึ่งเฮามีโอกาสได้เป็นผู้ให้ อีกมื้อหนึ่งเฮาก็มีโอกาสได้เป็นผู้รับ เช่นเดียวกันพี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อว่าสองอย่างนี้เขาจะมาคู่กันเสมอนะคะ เมื่อมีโอกาสเป็นผู้ให้ คุณก็จะมีโอกาสเป็นผู้รับ แม้วันที่คุณให้สิบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนก็ตามพี่น้อง จักสิเข้าใจกับสาวน้ำยืนส่ำใดเด้ แต่สาวน้ำยืนจะอธิบายแบบนี้ ก็คือเช่นเดียวกัน สาวน้ำยืนเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งมีโอกาสเป็นผู้รับพี่น้อง ตั้งแต่มื้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งได้รับโอกาสจากพ่อโจ บอสโจนะคะ แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือโอกาสของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คือเป็นผู้รับ รับโอกาสของการอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับโอกาสเป็นลูกพ่อโจ รับโอกาสในการที่จะนำบทเพลงต่างๆ มาให้เด้อค่ะพี่น้อง บัดตานี้แม่นบ่ รับโอกาสจากพี่น้อง รับโอกาสจากพี่น้อง หยิบยื่นนะคะ หยิบยื่นน้ำใจ หยิบยื่นกำลังใจ บ่ว่าจะเป็นอิหยังก็แล้วแต่ จะเป็นมาลัยน้ำใจ จะเป็นสิ่งของ จะเป็นของฝากของต้อน แนวอยู่แนวกิน สารพัดอย่างพี่น้องคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งมีโอกาสเป็นผู้รับค่ะ เป็นผู้รับ แล้วในขณะเดียวกันเฮาจะเห็นอยู่คู่กันเสมอ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ให้ หยิบยื่นน้ำใจโน่นนั่นนี่ให้ผู้นั่นที่เพิ่นเห็น ให้สิ่งนั่นสิ่งนี้อยู่ตลอด และโอกาสในการให้เสียงเพลงพี่น้อง มอบความสุข มอบเสียงเพลง นี่ก็คือการให้อย่างหนึ่งคือกัน มื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะ พี่น้องคะ กับครอบครัวเนาะ กับแม่น้อย ก็มีโอกาสเมื่อได้มา เมื่อได้รับ เพิ่นก็ให้คือกันพี่น้อง ให้ทุนการศึกษา ให้ทุนอาหารกลางวัน แม่นบ่ ก่อนหน้านี้พ่อโจก็พาเพิ่นไป ให้เครื่องทำน้ำเย็น ให้ทุนการศึกษา นี่แหละพี่น้องค่ะ เมื่อมีโอกาสเป็นผู้รับ เพิ่นก็หยิบยื่น เป็นผู้ให้ สองอย่างนี้เขาจะไปคู่กันตลอดเด้พี่น้อง เหมือนเฮายิ้มเนี่ยเนาะ เนี่ย ตอนนี้สาวน้ำยืนส่งยิ้มให้พี่น้อง สาวน้ำยืนเป็นผู้ให้ ให้รอยยิ้ม ให้สิ่งของที่แบบ เขาเอิ้นว่าให้สิ่งที่บ่ได้ซื้อหา ให้สิ่งที่ง่ายที่สุด ให้รอยยิ้มกับพี่น้อง FC กับผู้ที่ติดตาม ให้รอยยิ้มไปกับพี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อว่าพี่น้องกำลังเบิ่งสาวน้ำยืนอยู่ พี่น้องอาจจะยิ้มกลับมานะคะ แต่อย่างน้อยๆ สาวน้ำยืนก็ได้รับจากการที่พี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอ นั่นเห็นบ่ สองอย่างนี้จะไปคู่กันเสมอเด้พี่น้อง เมื่อมื้อหนึ่งเฮามีโอกาสเป็นผู้ให้ มื้อหนึ่งในวันหนึ่งข้างหน้า เฮาก็อาจจะได้รับ จะเป็นหยังก็แล้วแต่พี่น้อง แต่ย่อมได้เสมอ โดยที่อาจจะบอกว่าไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่สองอย่างนี้เขาจะไปคู่กันเสมอพี่น้อง เมื่อเราเป็นผู้ให้ มื้อหนึ่งเฮาก็มีโอกาสเป็นผู้รับ เมื่อเราเป็นผู้รับ มื้อหนึ่งเฮาก็ต้องเป็นผู้ให้ มันจะไปคู่กันแบบนี้เสมอพี่น้อง ก็บ่แปลกใจมื้อนี้ ถ้าบอสโจ มือผู้ให้ ให้โอกาสอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้โอกาสลูกๆ ให้โอกาสทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้สร้างสรรค์ ได้มีอยู่ ได้มีกิน ได้มีเวทีแสดงออก แม่นบ่คะ เพิ่นก็มีโอกาสเป็นผู้รับเช่นกัน ได้รับกำลังใจจาก FC ได้รับสิ่งของต่างๆ หยิบยื่นมาลัยน้ำใจ หยิบยื่นงาน หยิบยื่นรายได้ต่างๆ เห็นบ่ พอเพิ่นประกาศปั๊บ เพิ่นจะเฮ็ดสาวน้อยสะเดิดแบนด์จั่งซี้ โบรกเกอร์ติดต่อแล้ว ผู้จัดงานติดต่อแล้ว เห็นบ่ นั่น เพิ่นมีโอกาสเป็นผู้รับทันที เพราะว่าเพิ่นเคยเป็นมือผู้ให้ ผู้ให้มาไงพี่น้องคะ เพิ่นก็มีโอกาสเป็นผู้รับ ก็เหมาะสมกับสิ่งที่เพิ่นจะได้รับ แม่นบ่คะ ให้กับรับเนี่ยเขาจะไปด้วยกันเสมอเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าขออย่างเดียว ถ้ารับอย่างเดียว อันนี้บ่แม่น ได้มาบ่เคยให้ไผ บ่เคยแบ่งปันไผ อันนี้บ่แม่น แม่นบ่พี่น้อง ผู้ให้ก็บ่แม่นว่า โอ้ย อันนี้ก็ต้องให้ ให้อยู่ตลอด ให้ ให้บ่จักพอเป็นจั่งซี้พี่น้อง ในขณะเดียวกันผู้ให้ก็สิล้า ก็สิเมื่อย แม่นบ่ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้จะมาคู่กันเสมอ สิ่งที่สาวน้ำยืนเว้ามื้อนี้ ก็คือสาวน้ำยืนเห็นภาพของพ่อโจ ของบอสโจเนี่ย เพิ่นเป็นทั้งมือผู้ให้ และเพิ่นทั้งมีโอกาสได้รับในมือเดียวกัน อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันพี่น้องค่ะ เป็นทั้งมือผู้รับ ผู้รับ และเมื่อตัวเองได้รับกะหยิบยื่นเป็นผู้ให้เช่นเดียวกันนะคะ เห็นแล้วชื่นชมพี่น้อง เห็นแล้วยินดี เห็นแล้วมีความสุข อดบ่ได้ <laughs> ที่จะเอามาเว้าอีกแล้ว มื้อนี้เจ้าหลายคลิปแล้วเด้ว่าซั่น เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งสาวน้ำยืนสิตั้งเป้าหมายไว้มื้อละบ่ต่ำ 10 คลิปพี่น้องเอ๋ยนะ เพราะว่าสาวน้ำยืนเห็นหลายๆ ท่าน เพิ่นตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้น วันหนึ่งต้องไม่ต่ำ 10 คลิปว่าซั่น ย้านอยู่พี่น้องเอ๋ย ผู้ใดจุดประกายเจ้าว่าซั่น เบิ่งไลฟ์สดบอสโจเช้ามื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้สาวน้ำยืนมีความรู้สึกว่าสาวน้ำยืนยังขาดความสม่ำเสมอ สาวน้ำยืนยังขาดความชัดเจน สาวน้ำยืนยังเฮ็ดคอนเทนต์ที่สะเปะสะปะแฮงพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดี อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้อง เอ้า ดีเจเว้าแล้วสิเปิดเพลงเด้อบัดตานี้ เปิดเพลงอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้องให้น้องๆ ฟังอยู่โรงเรียนนะคะ ฮ้องให้คุณครูฟังอยู่โรงเรียนนะคะพี่น้อง เอา ขออนุญาตหยิบยืมเพิ่นมาเปิดให้พี่น้องฟังเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นแฮงใจนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มั่งคั่งร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ อีกครั้งหนึ่งครับ พี่อุ๋งอิ๋งของพวกเราครับ ข้างหลังขอมือเลยครับ
เด็กตาดำๆ กอดวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงพร่ำเก็บวุฒิ ม.3 ย่างนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ มองยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
สวดๆครับ นี่คือผลงานเพลงที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะครับ ในนามของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง งาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้ารับเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลูกเป้าให้ช่วยเชียร์สาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หัน
ครับผู้ใหญ่ใจดีครับผู้ใหญ่ ประสิทธิ์มาลาเนตรครับ มอบรางวัลเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง
เสียงปรบมือสวยๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ